สวัสดีค่ะพรีวิวก่อนเกมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นฟุตบอลโคปาอเมริกานะคะ 2024 รอบแบ่งกลุ่มค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน 2567 ค่ะ ในคู่แรกก็จะอยู่ในกลุ่ม B นะ เป็นคู่ระหว่างนะคะ เอกวาดอร์ค่ะ พบกับทางด้านเวเนซุเอลานะคะ คู่นี้เตะกันที่สนามรีไวซ์สเตเดียมเวลาตี 5 ตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะ ผลงานนะคะในการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทางด้านนะคะเอกวาดอร์ค่ะก็สามารถนะคะที่จะชนะนะคะไปถึง 4 นัดนะคะเสมอไป 5 แล้วก็ชนะแพ้ทางด้านเวเนซุเอลาไป 3 นัดนะก็ส่วนนะคะทางด้านเวเนซุเอลานะคะก็สามารถชนะไป 3 เสมอไป 5 และก็แพ้ไป 4 นัดกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ฟอร์มนะคะของทางด้านนะคะเอกวาดอร์ค่ะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าผลงานนะคะถือว่านะค่อนข้างนะคะที่จะทำผลงานได้ดูดีนะคะดูดีกันเลยทีเดียวเพราะว่าฟอร์มในล่าสุดนะ5 นัดนะคะชนะไป 3 และก็แพ้ไป 2 ค่ะ 2 นัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ทั้ง 2 นัดกันเลยทีเดียวนะเล่นในบอลนะคะ Friendly International ทั้ง 2 นัดกันเลยทีเดียวเนาะส่วนนะคะทางด้านนะคะเวเนซุเอลาค่ะฟอร์มก็ถือว่านะคะถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็ยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้เลยใน 5 นัดนะคะล่าสุดเนาะก็เป็นการนะคะเสมอไป 3 แพ้ไป 2 นะคะนัดล่าสุดนะคะเสมอนะคะกับทางด้านกัวเตมาลามานะในฟุตบอลนะคะ Friendly International มาด้วยนะคะก็ถือว่ายังทำผลงานได้นะคะไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ระบบแผนการเล่นนะคะของนักเตะนะคะทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะว่าระบบแผนการเล่นของเขานั้นนะคะที่จัดมาให้ในเกมนี้นะคะใช้ระบบอะไรกันบ้างค่ะ ระบบแผนการเล่นนะคะของทางด้านนะคะเอกวาดอร์ค่ะมาในนัดนี้นะคะพวกเขาก็วางระบบมาที่ 4-2-3-1 กันเลยทีเดียวนะคะในเกมนี้นะคะก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างเช่นอเล็กซานเดอร์โดมิเกรสนะคะกองหน้าตัวกลางจะเป็นเอนเนอร์วาเรนเซียกองหน้าฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นจอห์นเยโบอากับนะคะต้องบอกได้เลยว่าทางด้านกองกลางตัวกลางนะคะจะมีจอนะคะออดิสกับเคดีปาเอสค่ะส่วนทางด้านกองกลางฝั่งซ้ายจะเป็นเจเรมี่นะคะซานเมียนโต มิดฟิลด์ตัวรับนะคะก็จะเป็นมอยเซสไกเซโดนะคะกองกลางก็จะมีปิเอโรอินคาเปียวิลเลียมปาโชเฟริกดอสนะคะดอเรสค่ะแล้วก็แบ็คขวาก็จะเป็นแอนเจโรเปียเซียโดนะคะส่วนทางด้านนะคะเวเนซุเอลานะคะ เกมนี้พวกเขาก็มาในระบบ 4-4-2 ค่ะ ก็จะเป็นนะคะผู้รักษาประตูนะคะอย่างราฟาเอลโรโมนะคะ ส่วนกองหน้าฝั่งซ้ายจะเป็นเยฟเฟอร์สันนะคะโซเทลโด กองหน้าฝั่งขวาก็จะเป็นนะคะเจฟเฟอร์สันนะคะซาวาริโน กองหน้าตัวกลางจะเป็นซาโรมอนลอนดอนนั่นเองค่ะ ส่วนกองกลางตัวกลางนะคะก็จะมียังเกลเอเรราโอเซ มาติเนส แล้วก็คริสเตียน คาเซเรสนะคะ ส่วนกองกลางจะเป็นนะคะวิงเกอร์ แอนเกลค่ะ กับคริสติน มาคูนค่ะ ส่วนแบ็คขวาก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ กอนซาเรส แบ็คซ้ายก็จะเป็นมิเกล นาวาโรนั่นเองนะคะ ต้องบอกได้เลยนะคะว่าภาพรวมค่ะถ้านะคะถือว่านะคะทั้ง2ทีมนี้ก็อาจจะเป็นนะคะทางด้านนะ เอกวาดอร์นะคะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดูดีกว่า เพราะว่านะคะในการเจอกันนะคะ 5 นัดล่าสุดของทางด้านนะคะเอกวาดอร์ก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวค่ะ ในการประเดิมนะคะในเกมแรกนะคะของทางด้านนะ ฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 ในกลุ่ม B เกมนี้นะคะยังไงอิงดาวมองว่านะคะก็ต้องเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านนะคะ เอกวาดอร์ค่ะ เพราะว่าโอกาสที่จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้เยอะเลยทีเดียวยังไงนะคะ มองว่าทางด้านนะคะเอกวาดอร์ก็น่าจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่คู่ที่2กันต่อเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2นะคะก็จะเป็นคู่ระหว่างเม็กซิโกค่ะพบกับทางด้านจาเมกานะคะคู่นี้เตะกันที่สนาม NRG Stadium เวลานะคะ 8 โมงตรงตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าผลงานค่ะในการเจอกันนะคะของทั้งคู่นะคะที่เคยเจอกันมานะก็เป็นทางด้านเม็กซิโกนะคะที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 นัดนะคะแล้วก็เสมอไป 1 แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองค่ะส่วนนะคะทางด้านจาเมกาก็สามารถนะคะชนะไปได้แค่1นัดเสมอไป4แล้วก็แพ้ไปถึง6นัดกันเลยทีเดียวค่ะส่วนทางด้านนะคะฟอร์มการเล่นค่ะของทางด้านเม็กซิโกนะคะฟอร์มในช่วงหลังนี้นะก็ถือว่านะคะสามารถนะทำผลงานได้ ค่อนข้างจะแกว่งลงไปอยู่พอสมควรเพราะว่าใน5นัดหลังสุดเขาชนะไป2แล้วก็แพ้ไป3 2นัดล่าสุดนะคะกับบอลเฟนรีอินเตอร์เนชั่นแนลก็แพ้ทั้ง2นัดกันเลยทีเดียวค่ะส่วนผลงานนะคะของทางด้านนะคะจาเมกาเราก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าฟอร์มในช่วงหลังถือว่าค่อนข้างจะกระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่งนะเพราะว่า3นัดล่าสุดนะคะเขาก็สามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านนะคะฟุตบอลคอนคาเคฟไปได้ด้วยทั้ง3นัดกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เป็นการนะคะเสมอไป1แล้วก็ แพ้ไป1นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะระบบแผนการเล่นแล้วก็ตัวนักเตะของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มโดยภาพรวมนะทั้ง2ทีมนี้นะคะก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ได้สู้ดีอะไรสักเท่าไหร่นักนะคะเกมนะคะต้องบอกได้เลยว่าในการเจอกันของทั้งคู่นะคะก็ถือว่ายังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากด้วยกันทั้งคู่กันเลยทีเดียวค่ะยังไงนะคะเกมนี้เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันที่ตัวนักเตะกันเลยดีกว่าเนอะว่าในเกมนี้ตัวนักเตะของแต่ละทีมนะคะจะมีใครกันบ้างค่ะ ระบบแผนการเล่นนะคะของทางด้านนะคะเม็กซิโกนะก็ต้องบอกว่าเกมนี้พวกเขานะคะก็วางระบบไว้ที่นะคะ 4-3-3 นะคะโดยมีผู้รักษาประตูอย่างจูริโอนะคะกอนซาเรสค่ะกองหน้าตัวกลางนะคะก็จะมีซานติอาโกนะคะกิเมเนสแล้วก็จูเลียนควีโนเนสนะคะส่วนกองหน้าฝั่งขวาค่ะก็จะเป็นโรเบโตนะคะอันวาราโดค่ะกองกลางตัวกลางก็จะเป็นหลุยชาเวสกับเอริกซันเซสนะคะส่วนทางด้านมิดฟิลด์ตัวรับค่ะก็จะเป็นเอสสันนะคะอันวาเรสกองกลางนะคะก็จะมีโยฮันวาเกรสค่ะแล้วก็เซซารีนะคะมอนเตสอิสราเอลนะคะเลเยสค่ะส่วนทางด้านแบ็กซ้ายก็จะเป็นนะคะเกราโดนะคะอาเตกาอานั่นเองค่ะก็ถือว่านะคะ ทางด้านนะคะเม็กซิโกก็มีตัวหลักอยู่หลายตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรานะคะไปดูนะคะของทางด้านนะคะจาเมกานะคะในเกมนี้นะพวกเขานะคะก็วางระบบไว้ที่ 4-1-3-2 กันเลยทีเดียวก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างจามารีไว้นะคะส่วนกองหน้าตัวกลางค่ะจะเป็นซา มานิโคสันนะคะแล้วก็มิคาอินอันโตนิโอค่ะแล้วก็คาไฮดิสันนะคะส่วนกองกลางตัวรุกก็จะเป็นเคซีพาสเมอร์นะคะบ๊อบบี้รีสนะคะแล้วก็กองกลางตัวกลางก็จะเป็นคารอยแอนเดอร์สันค่ะส่วนทางด้านกองกลางก็จะเป็นไมเคิลเฮเตอร์กับดิชอนะคะเบอร์นารัสนะแบ็กซ้ายก็จะเป็นเกสกอรีลีนะคะแล้วก็เดสเตอร์ลิมนิคิซานั่นเองค่ะก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าในเกมนี้ทางด้านนะคะจาเมกาถือว่านะคะมีตัวหลักนะคะบาดเจ็บค่อนข้างที่จะหลายตัวกันเลยทีเดียวค่ะยังไงนะคะเกมนี้ถ้าจะดูนะคะผลงานโดยภาพรวมของทั้งคู่นะอิงดาวมองว่านะคะก็ถือว่านะคะยังไงนะก็เป็นทางด้านเม็กซิโกนะคะที่ทำผลงานนะคะค่อนข้างที่จะน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าในเกมนี้ด้วยแล้วก็ขุมกำลังของเขานั้นนะคะก็มีชื่อชั้นอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวค่ะยังไงนะคะคู่ที่2นี้นะถ้านะคะจะถามอิงดาวว่า มองว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะยังไงนะคะอิงดาวมองว่ายังไงก็น่าจะเป็นทางด้านนะคะเม็กซิโกที่น่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะสำหรับนะคะสมาชิก FC นะท่านใดนะคะที่มีความเห็นต่างนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างใต้ช่องนะคะ YouTube ได้เลยค่ะถ้าคิดว่าคู่แรก เป็นทางด้านนะคะเอกวาดอร์ก็พิมพ์ 1 มาให้อิงดาว แต่ถ้าคิดต่างนะคะ ก็สามารถพิมพ์เลข 2 มาให้ได้เลยนะคะของคู่แรกเนาะส่วนคู่ที่2นะคะถ้านะคะคิดเหมือนกันนะคะว่าเป็นทางด้านเม็กซิโกที่น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้นะคะในคู่ที่ 2 นี้ก็พิมพ์ เลข 3 มาหาอิงดาวได้ หรือนะคะถ้าคิดต่างคิดว่าเป็นทางด้านนะคะจาเมกาที่น่าจะเป็นฝ่ายชนะก็กด 4 มาหาอิงดาวได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากรู้นะคะ เชิงลึกๆมากกว่านี้ยังไงฝากไปติดตามนะคะ ผลงานอีกทั้ง 2 ช่องทางของอิงดาวด้วยค่ะ ที่ช่องทีเด็ดบอกต่อกับช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนั่นเองทั้ง 2 ช่องนั้นจะวิเคราะห์เรทราคาน้ำให้แบบละเอียดถี่ถ้วนกันไปเลยนะคะ ยังไงวันนี้ค่ะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะแต่ก่อนจากกันไปนะคะ นี่เลยค่ะฝากกันไว้นิดนึงแล้วกันเนาะอย่าลืมนะคะ เข้าไปกดติดตามค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าอิงดาวจะได้มาพรีวิวก่อนเกมฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 ให้ได้รับชมกันอีกต่อไปค่ะ วันนี้นะคะ อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะ แล้วพบกับการพรีวิวก่อนเกมในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ